สวัสดีจ้ามาแต่มาลุ้นฮานอยของวันที่เจ็ดกันจ้ะพี่น้อง จุดของวันที่หกก็น่าจะกาซาเป็นออกห้าเก้าสามกับแปดหนึ่งมาสั่นตรงนี้หนึ่งแปดตรงนี้ไปเขาอยู่กาศาสตร์เพิ่นนะจะเด้อไปเขาอยู่กาศาสตร์เพิ่นเนาะ เก้าสาม สามกับเก้าอยู่ลักเดียวกันเฉพาะจิตหนึ่งสองหนึ่งกับศูนย์ห้าสองหนึ่งเป็นตัวนี้แล้วจะเด้อของปกติไปเขาอยู่เฉพาะจิตของแม่ลาเป็นหนึ่งสองตรงนี้ได้กินขนมเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวกลับละพี่น้อง สองหนึ่งเป็นหนึ่งสองเป็นตัวกลับ พิเศษสี่หนึ่งเก้ากับหนึ่งเจ็ดว่าสั่น หนึ่งเก้าเป็นตัวนี้แล้วแต่เด้อหนึ่งเก้าของปกติไปเข่าอยู่พิเศษเป็นหนึ่งเก้าเนาะแต่เนาะเพิ่นออกสี่หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนี่ เต็มเต็มเนาะแต่เนาะนี่หนึ่งเจ็ดว่าสั่นของปกติไปเข่าอยู่พิเศษ หนึ่งเจ็ดตัวนี้ก็ขอขึ้นปกละจ้ะเพราะว่าเว้าถูกวันคือจุดนี้ในสี่ตัวหน้านี่ตัวชนหลายจัดมาไว้บางที่ออกแบบนี้แบบนี้จุดนี้จะเว้าถูกวันละจ้ะเขาวิ่งรูดที่สี่เขาวิ่งรูดที่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ปกติสองหนึ่งเจ็ดกับห้าสี่หนึ่งเจ็ดกับตัวเก้าพี่น้องเด้งตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ ห้าสี่บ่มีนี่ก็หนึ่งเจ็ดละจ้ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งตัวเลขเด้อชะอ่อนเด้อชะอ่อนเด้ออิจฉาเด้อคนได้สามตัวตรง วี พี ศูนย์สี่สองกับสามแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สองตรงนี้เต็มเต็มนะแต่เนาะไปเขายูวีพีเว้าทุกวันฉุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดปกตินี่ เขาสี่สองตรงนี้ ศูนย์ ศูนย์สี่สองถ้าเลขชนแบบนี้ถ้าเลขเบิ้ลแบบนี้เพิ่นจะตัดออกเนาะพี่น้องทางกรุงเทพเฮา เพิ่นจะตัดตัวนี้ออกตัวหนึ่งจังเสียหรือว่าตัดตัวนี้ออกตัวหนึ่งจังเสีย มันยังอยู่เลขแค่นี้นี่นี่นี่เพิ่นจะหมุนเอานั่นนี่ละนี่เต็มเต็มเนาะอิจฉาอิจฉาดีใจน้ำละจัดเด้อดีใจน้ำหลายๆวิ่งรูดที่สี่กับหนึ่งเต็มเต็มเนาะจ้ะเนาะเลขสี่กับมาหลายเลขหนึ่งกับมาหลายเนาะจ้ะเนาะ นี่เลขหนึ่งกับมาหนึ่งเทียสองเทียสามเทียสี่เทียห้าเทียหกเทียพันละเลขสี่อีกหนึ่งสองสาม เอา ถ้าถ้าตัววิ่งรูดได้แบบนี้เขาอยู่ปกติแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ ไปกินขนมเต็มเต็มแต่ว่าไม่เวลาซื้อว่าเป็นแล้วจ้ะเด้อ ซื้อโบเป็นแต่ชอบ ชอบเขียนคณิตพี่น้องเอารุ่นต่อจ้า รุ่นต่อของวัน วันที่เจ็ดแล้วจ้ะเนาะ เอา ลืมตั้งเลขพี่น้อง ลืมตั้งเลขเดี๋ยวรอสักครู่ <laughs> เดี๋ยวจะต่อให้นะแต่เดี๋ยวจะต่อให้ หาก้อนพี่น้องแม่มิลายากน้ำอังเป่าอังเป่าง่วงนอนพลยากแม่มิลา ต่อจับต่อพี่น้อง เขียนไว้แล้วลืมเนาะ หลักสิบได้แปดได้ศูนย์ได้เจ็ด สี่น้อยได้จะเด้อไปกาสาน้ำก็ได้หลักหน่วยได้หนึ่งได้สามได้หก ได้หนึ่ง ได้สามได้หกจัดมาแต่ใสปัจจุบันเนาะจัดมาแต่เลขชนแล้วจะเด้อเลขมันชนหลายเนาะแต่เนาะ ให้ลูกต่อให้ดอกแม่ลาต่อว่าเป็นดอกพี่น้องต้องส่งไปทางไกลให้ลูกต่อให้ ทุกครั้ง <laughs> ถ้ามีปัญหาเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะแม่มิลาบ่ได้เรียนหลายศูนย์หนึ่งชอบศูนย์ หลักสิบเอาศูนย์สามหรือศูนย์หกพี่น้องชอบทั้งสองได้มองไหนมักแห้งเด้ เอาหาตัวเนาะ คือมักจังจันละบัดนี้คือหลายใจแท้ชอบศูนย์หกเกตหกก็ชอบเอา จัดศูนย์หกไว้มันจะมาบ่ศูนย์หลักสิบแต่ว่ามักวิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดอยู่ที่แปดกับศูนย์กับสามกับหนึ่งสี่ตัวหนาวิ่งรูดได้เด้อจ้ะเด้อบางที่ออกแบบนี้แบบนี้เนาะจ้ะเนาะแม่มลาจัดเลขแปดกับเลขหนึ่งไว้ให้จ้ะ เอาปกติจ้ะหลักสิบหลักหน่วยปกติสูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ไปได้ทุกน้อยจะไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้เอา ปกติตรงนี้นะจ๊ะเด้อเฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยสำหรับพี่น้องเขามาชมใหม่นะจ๊ะเนาะปกติได้แปดได้ห้าได้เก้าจะเป็นหลักสิบ ได้แปดได้ห้าได้เก้า นี่แล้วจะวิ่งรูดที่ตรงนี้ เจ็ดแปดเก้า หลักหน่วยเจ็ดแปดเก้า จับคู่ได้เก้าคู่จ้ะแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า เอาปกติตัวบนจ้ะ คำนวณจากตัวบนได้แปดได้สองได้สาม ถ้าตรงนี้ได้แปดตรงนี้จะได้สอง หลักหน่วยเจ็ดแปดเก้าชนกันนะจ๊ะเด้อเจ็ดแปดเก้า เลขคำนวณก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะหลักหน่วยได้เจ็ดแปดเก้าอันนี้ก็เจ็ดแปดเก้าอันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวล่างอันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนจ้ะ ศูนย์ศูนย์มาจาก เฉพาะจิตพี่น้องไปได้ทุกน้อย หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ชนแล้วจ้ะเด้อ ศูนย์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 หนึ่งหนึ่งวสันแปดแปดเก้าเก้านี่แปดแปดเก้าเก้า มาจาก ปกติจ้ะสูตรปลดล็อกคือจุดนี้แหละพี่น้องแปดแปดมังนี่อีกแล้วแปดแปดชนกันแล้วจ้ะเด้อ วิ่งรูได้ที่แปด หกหกวสัน หกหกมาจากตรงนี้จ้ะมาจาก วี ไอ พี หกหก ถ้าพี่น้องเล่นก็เล่นจากจุดนี้หรือจุดนี้หรือว่ามองนี้มองนี้อันเดียวกัน จัดแค่ว่า ตัวชนหลายมาว่างเด้อจ้ะเด้อตัวชนหลายแม่มิลล่าจะจัดมาว่างไว้ในนี่ให้พี่น้องไปได้ซีน้อยหรือว่าไปกระชาดน้ำก็ได้รุ่นเบิง สูตรนี้สูตรปลล็อกปนิเปอร์เซ็นต์เฮ็ดมาสองสามปีจ้ะพี่น้องเฮ็ดตั้งแต่พศ หกห้าโอ้ห้าหกห้าล่ะจ้ะหกห้าหกหกหกเจ็ดเนาะ เข้าทุกวันปังทุกมือถึงสิหยุดก็หยุดแต่ละวันสองวันก็มาคือเก่าจุดนี่ เฮ็ดมาตลอด เอาประมาณนี้จ้าขอให้แห้งๆปังๆเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า